ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศอ่ะจับตาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อในส่วนของการประชุมครม.เงินไร่ละพัน จะอนุมัติบ่จะนำเข้าสู่ไอ้ นบขจะได้นำเข้าสู่ในส่วนของครม.บ่เนาะครับเนาะ จับตาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นบอกว่าอาทิตย์นี้นะครับเนาะอาทิตย์นี้อ่าท่านสสชัชวาลก็ว่าอาทิตย์นี้น่าจะเข้าสู่ครม.อ่าเมื่อวานวันจันทร์ มื้อนี้วันอังคารเบิ่งช่วง ช่วง บ่ายๆศึกสักสี่โมงแลงพุ่นล่ะเนาะครับเนาะอ่าใกล้เข้ามาแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อเช้านี่เมื่อเช้านี่ท่าน อ่าภูมิธรรมเวชยชัยเนาะครับเนาะเพิ่นได้นั่งหัวโต๊ะ ประชุมครม.ของสำหรับของมื้อนี้สำหรับสัปดาห์นี้ แล้วนบขจะได้นำเข้า นบขในส่วนของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ จะได้นำเรื่องของเงินไร่ละพัน อ่าเข้านาปังสิบไร่ แล้วก็เข้านาปีอีกสิบไร่ เบิ่งว่าจะเข้าครม.บ่สำหรับมื้อนี้จับตาเบิ่งนะครับเนาะ ท่านพิชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การคลัง อ่าเพิ่นก็บอกว่า อยากให้เกษตรกรชาวนาเฮาเนี่ยของนาปังโดยเฉพาะนาปังเด้นาปังนี่จะซอยแค่ปีนี้ปีเดียวเพิ่นว่าอยากให้เกษตรกรชาวนานี่อยากรวยด้วยตัวเองเพิ่นว่าสองมือทำทำทำนาแล้วรวยด้วยตัวเองมันจะเป็นไปได้บ่ในเมื่อราคาข้าวมันตกต่ำขนาดนี้เนาะครับเนาะเอาไปฟังท่านพิชัยซะก่อน
นะครับ เราได้มีการคุยกันเรื่องโดยเฉพาะยิ่งเรื่องข้าว นะครับแต่ผมก่อนจะคุยเนี่ยเราได้คุยกันบน ข้อที่เราเท็จจริงที่เราเห็นก่อน จริงๆทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรเห็นเห็นเห็น ปัญหาเดียวกัน ก็เลยเป็นที่มานะครับว่างานครั้งนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้เสนอเรื่องมา จนเป็นที่การประชุมวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวนาปรัง คงจะรู้นะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันก็ชะงักไปหน่อย และวันนี้เราคิดว่าเราจะขึ้นไปเนี่ยมันก็เลยขึ้นลำบากนิดนึงเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองทุกประเทศก็มีปัญหาหมดนะดูอินเดียเนี่ยวันนี้ก็ปล่อยให้ส่งออกราคาข้าวนี่ลงเยอะนะนี่คือข้อที่จริงข้อที่สอง ข้อที่สาม พวกทางกลุ่ม ชาวนานะโดยเฉพาะเกษตรกรที่เป็นชาวนาเนี่ย ดูจากบัญชีก็รู้ละเป็นคนที่มีหนี้หนี้สินเยอะ นะทุกคนก็หมุนอยู่ทีนี้สาเหตุที่เป็นหนี้สินชัดเจนแล้วครับ หนึ่งต้นทุนการผลิตต่อไร่มันก็ทรงๆเพิ่มขึ้นด้วยนิดหน่อยขณะที่ราคาขายเนี่ยไงครับ ไม่ขึ้นลงด้วยนะอย่างที่ผมบอกอะอินเดียพอเกิดเหตุการณ์นี้กระทรวงพาณิชย์เห็นละ ขายลำบาก จะเชียร์ให้ขายยังไงก็ขายยากทั้งคนคนปลูกคนลงสีเก็บเอาไว้ก็มีปัญหาคนส่งออกก็สู้ราคาไม่ได้จึงเป็นที่มาเราคิดว่าเราต้องทำเรื่อง แผนยาว ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าจริงๆเราก็ไม่เห็นด้วยในวิธีที่จะอุดหนุนกันยาวๆเราอยากเห็นชาวนารวยด้วยตัวเอง ปลูกได้เยอะราคาแพงจึงเป็นที่มาวันนี้เราก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน เราก็เลยมีมติเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องสำหรับข้าวนาปรังเนี่ย คนปลูกนาปรังส่วนใหญ่ก็มีนานาปีด้วยนะรายได้ไม่พอก็เลยเสริมเข้าไป วันนี้เราก็เลยตกลงละตามมติเดิมที่เคยมา กระทรวงพาณิชย์ก็เอาข้อมูลมาให้เราว่ามีใครบ้างมีใครบ้างนะจากกรมเกษตรก็ก็ให้ข้อมูลมาว่ามีใครบ้าง ทุกคนก็มีปัญหาดูจากยอดลงทะเบียนเยอะเยอะ ก็เลยตัดสินใจช่วยตามที่รู้นะครับเหมือนเดิมยืนเหมือนเดิมกระทรวงเกษตรก็ก็ส่งความเห็นมาให้สองอย่างนะครับว่าแล้วแต่ นะจะช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้แต่ที่สุดเมื่ออธิบายแล้วก็นี่ก็เห็นด้วยว่าควรจะช่วยกระทรวงเกษตรก็เห็นด้วยวันนี้คือเห็นด้วยกันหมด ช่วยไร่ละพันหนึ่งแต่ว่าไม่เกินสิบไร่แต่มีข้อแม้ <coughs> สองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเราไม่สนับสนุนให้ปลูกพันธุ์ที่ใช้ไม่ได้ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยในพื้นที่ที่ไม่ดีเราอยากให้ลดพื้นที่ปลูก เพราะปีหน้าเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราให้เวลาปรับตัวถ้าท่านอยากจะปลูกอย่างอื่นทำแผนขึ้นมาก็คือหมายว่าให้ปีนี้พันหนึ่งเนี่ยสำหรับข้าวนาปังจะไม่มีการให้อีกแน่นอน
อืม
แต่ขอมติครม.เป็นอย่างนั้นเลยว่าไม่ให้แน่นอน สำหรับข้าวนาปีนะเนื่องจากมีข้าวหลายพัน นะมีข้าวหลายพันพันดีๆก็มีพันปานกลางก็มีสิ่งที่จะทำก็คือวันนี้เขาทำแผนลดพื้นที่ปลูกอยู่แล้วบางที่ก็ค่อยๆลดไปเดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ลดพื้นที่ปลูกเพราะบ้านเราข้าวเหลือเยอะ นะวันนี้สต็อกก็เหลือเยอะอันพวกนี้ก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วคงจะรู้เมื่อปีสองห้าหกแล้วก็มีมติว่าเป็นไงครับ เราไม่อยากจะอุดหนุนแบบนี้แต่ทั้งที่ตอนที่เราอนุมัติไม่อุดหนุนแบบนี้เรารู้ว่าต้องทำสองสามเรื่องหนึ่งต้องเพิ่มผลผลิตต้องปรับเปลี่ยนจากปลูกบางอย่างเป็นอีกอย่างหนึ่งทำการตลาด
อืม
หลายๆเรื่องทำพร้อมๆกันเปลี่ยนพันธุ์เปลี่ยนอะไรมันไม่เสร็จในปีเดียวหรอกปีเรารู้ว่ามันใช้เวลาหลายปีแต่เราก็ตั้งเป็น มติครม.ไว้อย่างนั้นเพื่อให้รู้สึกว่าเราจะไม่อยากจะช่วยอย่างนี้แต่แน่นอนระหว่างปีเนี่ยปีไหนมันแย่ก็ต้องโดดลงมาช่วยบ้างก็ต้องขอเวฟไอ้ไอ้ข้อนั้นไปก่อนแต่ว่าไอ้ข้อนั้นยังอยู่นะ แต่ว่าขอเวฟปีนี้เนี่ยเราจะจ่ายให้ นะครับก็เหมือนกัน นะฮะซึ่งคุยเกษตรแล้วล่ะเกษตรเขาทีแรกเขาคิดว่าขอพันพันสองได้ไหมไอ้สุดคุยไปคุยมานั่นก็ไม่ว่าอะไรนะครับพันหนึ่งก็ได้ นั้นแบบวันนี้ก็เลยตกลงเหมือนกันหมดนะครับก็เลยได้พันหนึ่งเหมือนกันเงินทั้งหมดที่ใช้ทั้งสองอันก็รวมกันแล้วสี่หมื่นล้าน นะครับเพราะฉะนั้นเงินสี่หมื่นล้านเนี่ยลองดูสิครับตกไปถึงมือเกษตรไปไหนครับ เขาก็ไปไปใช้จ่ายครับไปคืนหนี้ไปใช้จ่ายไปซื้อของอันนี้ก็เหมือนกับ อันหนึ่งอะสี่หมื่นล้านน่าจะมีความหมาย นะครับ
แน่เพิ่นท่านพิชัยเพิ่นก็บอกว่าอยากเห็นเกษตรกร เอ่อลดต้นทุนในการผลิตแล้วก็ อ่าอยากรวยด้วยเจ้าของเนาะครับเนาะอยากรวยด้วยตัวเองเพราะว่าอยากให้ชาวนารวยด้วยตัวเองเนี่ย แล้วในส่วนของภาครัฐเองก็จะพยายาม สรรหา เอ่อแก้ปัญหาให้มันอย่างจีรังยั่งยืน ในส่วนของบ่ว่าจะเป็นการปัจจัยในการผลิตเอ่อเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่อง น้ำมัน มันจะเป็นไปได้บ่พ่อใหญ่กานต์ว่าเว้ามานี่นี่พ่อใหญ่กานต์เห็นรัฐบาล เอ่อชุดอื่นๆเว้ามานี่นี่โอ้หลายเลยเด้พี่ดอก แม่นบ่หลายแล้วเด้ อ่าหลายแล้วเด้เพราะว่าเพิ่น บอกว่า อ่ารัฐบาลไหนๆก็บอกว่าอยากให้เกษตรกรชาวนาลดต้นทุนลดต้นทุน อ่าแม่นอยู่เกษตรกรชาวนาเฮาก็ลดอยู่ต้นทุนน่ะ อ่าถ้าบ่ใส่ปุ๋ย มันก็บ่งามเด้ข้าวอะ อย่างซุปีเฮาใส่สามกระสอบปีนี้เฮาใส่สองกระสอบนี่ใส่ได้เด้หว่านผิวไปใส่ได้แต่ว่าทั่วอยู่หว่านให้มันทั่วๆมันก็ทั่วอยู่แต่ว่าข้าวนี่มันมันมันงาม งามอยู่แต่ว่ามันงามข้าวเดียวเด้เขียวมันเขียวกับเขียวข้าวเดียว อ่ามันบ่เขียวดนๆปกติเฮาใส่ที่มันเพียงพอที่ต้นข้าวมันกินเพียงพอมันก็เขียวดนแม่นบ่พอใส่ปุ๋ยรอบสองแล้ว อ่าปุ๋ยรับรวงมันก็รับรวงกันได้มันก็รับกันได้ อ่ามันก็ยืดยืดขึ้นไปได้เนี่ย แต่ว่าเฮาไปหาซื้อปุ๋ยถูกๆมา ตัดครึ่งต่อครึ่งจังซี่นี่ปุ๋ยถูกๆแต่ว่าคุณภาพปุ๋ยมันก็แย่ลงเด้ คุณภาพปุ๋ยมันก็ต่ำลง มันก็จะเหลืออยู่เท่าใด อ่าอย่างเฮาซื้อปกติเฮาซื้อพันหนึ่ง อ่าจังซี่กระสอบปุ๋ยละพันแต่ว่าเฮาไปหาซื้อปุ๋ยราคาถูกกระสอบละ หกร้อยจังซี่นี่อย่างพ่อใหญ่กานต์นี่ปีนี้ก็เอาปุ๋ยสูตร อ่าสิบ สิบ สิบ สิบสี่ สิบสี่ สามสี่มาใส่ มันก็เขียวอยู่เด้พี่น้องมันเขียวงามอยู่เด้ใหม่ๆนั่นแต่ว่ามันเขียวบ่ดนเนาะครับเนาะเพราะว่าสูตรมันต่ำแล้วก็คุณภาพมันก็ต่ำนั่นล่ะ อ่าอันนี้ก็ไว้ใส่สำหรับน่าจะเป็นปุ๋ยสำหรับปลูก อ่าเอาไว้ใส่สำหรับพวกผักพวกหยังเนี่ยนะมันจะโอเคอยู่เพราะปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรอ่อนเนาะครับเนาะเพิ่นเอิ้นปุ๋ยสูตรอ่อนเพราะแม่ปุ๋ย เอ็น พี เค มันบ่หลาย อ่าเป็นปุ๋ยสูตรอ่อนอ่าถ้าเอาไปใส่ผักใส่หอมบัวใส่ อ่าแบบนั้นอ่ะน่าจะดี เปิดแบบพืชล้มลุกน่าจะดี แต่ว่าถ้าเรามาใส่ข้าวนี่บางเที่ยนี่น้ำมันหลาย เอ่อน้ำมันมาหลายเอ่อน้ำมันมาหลายแล้วมันเวลาเราไปใส่แล้วมันจืดมันเละมันจืดเร็วมันจางเร็วแม่นบ่ อ่ารอเบิ่งว่าตอนแลงสักสี่โมงแลงนี่ อ่าว่าในส่วนของนบขจะนำเรื่องไร่ละพันเข้าบ่สำหรับอาทิตย์นี้เนาะเนาะแต่ว่าประชุมนบขมื้อที่ผ่านมานี่คราวคราวแล้วนี่ ที่ผ่านมาเพิ่นว่าจะพยายามเร่งเลยเด้เร่งเลย เร่งเลยเพราะว่า อ่าจะพยายามให้เข้าครม.เร็วๆแล้วก็เร่งให้ถึงมือเกษตรกรชาวนาเร็วๆว่าซั่นเพิ่นว่าธกสก็ออกมาขานรับเด้ ว่าถ้าหากว่าครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ถ้าครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทาง ทาง เอ่อทาง อนุ อ่ากระทรวงเกษตรนั่นล่ะเนาะครับเนาะส่งรายชื่อเข้ามาให้กับธกสนี่เพิ่นว่าเพิ่นจะโอนภายในสามวัน อ่าถ้าได้รับรายชื่อแล้วภายในสามวันเพิ่นจะโอนให้มันแล้วเบิดเลยให้เสร็จเลยนี่ธกสเปิดทางให้ชัดเจนเลยเด้ แต่ว่ามื้อนี้นี่จะนำเข้าสู่ครม.บ่แค่นั้นเด้ อ่ามารอเบิ่งว่าเกษตรกรมีความสำคัญหรือบ่สำคัญมาเบิ่งช่วงนี้แหละเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าบ่เข้าอาทิตย์นี้ ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า อ่าช้าสุดอาทิตย์หน้านี่ถือว่าช้าสุดเลยเด้ ทางสสชัชวาลก็คาดหวังว่า อ่าเพิ่นก็บอกว่าน่าจะเป็นอาทิตย์นี้เนาะครับเนาะหลายๆท่านก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นอาทิตย์นี้ อ่าที่จะเข้าสู่ครม.ก็คืออาทิตย์นี้ล่ะเพราะอาทิตย์ที่ที่แล้วบ่ได้เข้าเนาะนะ อ่าแต่ว่าช้าสุดนี่ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า ช้าสุดเลยเพราะว่ามันปลายเดือนแล้วเด้นี่อ่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือน อ่าอาทิตย์หน้านี่ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ แล้วถ้าหากว่าบ่เข้านี่โอ้ย มันสิทัน เดือนธันวานี่จะเริ่มโอนล่ะเออเดือนเดือนเดือน เดือนสิงหากันยากันยานี่จะเริ่มโอนล่ะสำหรับเข้าหน้าปังเด้อพี่น้องเด้อที่ขึ้นบัญชีเกษตรกรเรียบร้อยแล้ว สำหรับเข้าหน้าปีนี่ อ่าถ้าว่าครม.อนุมัติเรียบร้อยธกสก็จะล่อพี่น้องล่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่งรายชื่ออนุ อนุกรรมการนั่นแหละ ส่งรายชื่อมาหาธกสสำหรับเข้าหน้าปี ถ้าหากว่าส่งรายชื่อมาบ่น่าจะเกินสามมื้อคือกันก็จะโอนให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาเบิดคือเก่า อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้นี่ยังเปิดรับสมัครหรือว่ายังเปิดลงทะเบียนบ่แม่นรับสมัครยังเปิดลงทะเบียนอยู่เด้อในส่วนของเข้าหน้าปีไผที่บ่ทันได้ขึ้นพี่น้องฟ้าวเลยพี่น้องเนาะจะขึ้นทางออนไลน์ก็ได้อ่าเพจของอ่าของ อ่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนาะครับเนาะหรือว่า จะไปขึ้นโดยว่าจะไปขึ้นแสดงตัวตนที่สำนักงาน อ่าเกษตรก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมันจะได้เร็วเนาะครับเนาะว่าผ่านหรือว่าผ่านมันจะได้เร็วเพื่อเอกสารเฮาตกค้างตกหล่นอีหยังนี่ มันมันจะได้ตามเลยนั่นน่ะเออไปมื้อนี้บ่บ่แล้วบ่จบก็มื้ออื่นมาเอาเอกสารหยังไปใหม่บัดนี้อ่าส่งเอกสารให้มันเรียบร้อยถ้าถ้าขึ้นใหม่เด้แต่ว่าถ้าถ้าไผถ้าเป็นคนเก่านี่ก็ไปยืนยันเด้อพี่น้องเด้อไปยืนยันตัวตนอ่าปีนี้บ่ได้ส่งเอกสารเด้พ่อใหญ่กานต์ก็บ่ได้ส่งเอกสารแค่ไปเซ็นเอกสารยืนยันตัวตนแค่นั้นนะครับเนาะเซ็นยืนยันตัวตนแค่นั้นอ่าเอาก็มารอลุ้นรอเบิ่งเด้อจับตาเบิ่งจับตาเบิ่งในส่วนของการประชุมมื้อนี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ